ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็จะมาถามคนเลี้ยงงัวเนาะครับ ว่าเทคนิคการเลี้ยงงัวเลี้ยงแบบใดเนาะครับ การให้อาหารให้แบบใดเนาะครับ ในช่วงหน้าแล้งหน้าฝนเนาะครับ แล้วก็ช่วงนี้เพิ่นเลี้ยงแบบใดเนาะครับ เพราะว่าผมเห็นเพิ่นเอามา ผูกไว้อยู่ เกี่ยวหลังจากเกี่ยวข้าวได้ประมาณ 2-3 มื้อเนาะครับ เพิ่นก็เอามา มัดไว้อยู่ข้างล่างเลยนะครับบ่ได้เอาเข้าคอกเนาะครับ เพิ่นมัดไว้นำเดิ่นนาเพิ่นเนาะครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์คนเลี้ยงเนาะครับ คุณพ่อเนาะครับ อ้าวครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ อันนี้คุณพ่อชื่อจังใดนะครับ อันนี้แนะนำท่านผู้ชมบ้างครับ ชื่อจังใดครับ อยู่บ้านอยู่ไสแนวใดครับ
โอ้ย ผมชื่อช่างวัดเด้อครับนี่มาเบิ่งเด้อครับเบิ่งงัวผมนี่ เห็นบ่นี่กำลังเกี่ยวข้าวใหม่ กินหญ้ามื้อนี้ไหมมื้อหญ้า เพิ่นกิน นี่มันแดดฮ้อนก็เลยเอามาเข้าห่มไว้นี่
ครับ
บ่อยากกินอีกคบหม่ำกวดกวดอยู่พุ่น
ครับ
อยู่ตรงนี้ เพิ่นบ่อยากกินนะมื้อหญ้าหญ้างามหลายเพิ่นก็บ่กิน นี่ก็ กินแห้งแล้วนี่ นี่เลี้ยงงัวนี่บ่มีการแหนะครับงัวผมแต่ละตัวจับได้ทุกตัว เห็นบ่นี่ อันนี้ลูกรอกับเขาครับ เงินอีกต่างหากนะครับ ตัวนี้เงิน นางนี่ครับ ดื้อบ่ลูกคนนี้ดื้อบ่นี่ แต่เขาเลี้ยงนะครับ ฝึกซ้อมเนี่ยครับ สูงๆ นี่ก็มี
นั่นครับ นี่ก็คือ
นะครับเขาเห็นผู้สาวบ่ได้เห็นผู้บ่าวบ่ได้ อันนี้เรากำลังปล่อยชีวิตพอพันธุ์ครับ
อันนี้ก็ไหลมันออกใช่ไหมมันกิน
ยานมแล้วยังกินมันกินเยอะนี่นั่ง เบาลูกเบา เอามาเนี่ย พอ
นะครับ เพิ่นก็จะให้ลูกสาวเพิ่นหย่านมเนาะครับ ว่าแม่เพิ่นก็บ่มีนมแล้วครับ
เกลียดให้พอนะว้าวว้าว
หย่านมได้หลายเดือนแล้วครับ
ว้าวว้าว มาออกมา นี่เขาคมหญ้าหลายมื้อหญ้าแล้วนะ บ่อยากกินแล้ว เอา ถือว่าได้ยานุ่มไป 2-3 เดือนแล้วครับ 2 เดือนหลังนี้สิไปกินอยู่ การออกลูกได้ 4-5 มื้อบักน้อยกำลังหัดกินหญ้าครับอ่ะ แต่บักตัวนี้บ่ได้เด้อครับนี่มันสิเห็นจักหน่อยนึงนี่ ฮัลโหลเด้อครับเดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยซ้อมเด้อนี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับลูก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ถือมาได้ขึ้นหมู่ไว้เจียครับนี่
สายเซิงสายเซิง
เอาบ่ลูก เอา ดมก่อนดมก่อนเฮ็ดดักมา อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ลูก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ลงไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ซ้อมก่อนซ้อมก่อนลูก ถือไม่ได้นะครับนี่ขึ้นไว้เป็นเจีย อันนี้ผู้สาวมาไกลก็ไม่ได้เด้เนี่ยบักนี่นี่ จอมหืน ตรงนี้ครับจังหวะตรงนี้บัดนี้นั่นนั่นนั่นตรงนี้บัดนี้ เอาเด้อบัดนี้ เอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามก็รู้แล้ว มีอารมณ์
เขินเขินผู้ชม
มีอารมณ์ผมมีอารมณ์
ครับ เอาครับ ลองพามาเบิ่งงัวแต่ละตัวดูครับ ความยากง่ายของแต่ละตัวเลี้ยงแบบใดครับ ตัวนี้นะครับเลี้ยงง่ายบ่ครับ ลูกพ่อใดครับจักขวบแล้วครับนี่
นี่ประมาณ7-8 เดือนแล้วครับ
7-8 เดือนเนาะครับ
7-8 เดือนชาโลเล่แม่
ชาโลเล่
คุณแม่
นี่คุณแม่เขา
แม่ตัวใหญ่
แม่เป็นแม่สายโบราณเนาะครับ เป็นพวกงัวพันธุ์ตากเนาะครับ
ตัวนี้อันเล่ผสม
เล่ผสม
แม่คือนางนั่น
บรามัน แม่เขา
เล่บ้านมัน
แม่เขาเป็นชาโลเล่
นางนี่ก็
สถานะเป็นยังไงครับ แต่ละตัวท้องบ่ครับ
นี่ของว่างกำลังไปลูกอยู่ประมาณมีลูกเขา มีลูกเขาตรงนี้ ยังไม่ได้ยานมนางนี่นี่ นางนี่ ลูกเขา นี่อาจจะสู้ไม่น้อยหนึ่งเพราะว่ากินนม นี่นางนี่กันกำลังจะเริ่มพับแล้วครับนี่ลูกจะขึ้นเลยนางนี่ คนจอย มาอีนางนี่นางนี่ลูก อายุจะหลายแน่จังหน่อยลูกเขาคือตัวนี้ ลูกเขาคือตัวนี้ ลูกเขาตัวนี้กำลังยานมได้8 เดือนกำลังเศร้านมแล้ว นางนี่กำลังทับเลยครับนี่ ก็จะขึ้นแล้วนี่
ท้องว่างคือกันเนาะครับ
นี่ท้องว่าง แต่อยู่ขึ้นแล้ว นางนั่นท้องอยู่ประมาณอีกเดือนหน้าก็จะออกแล้ว ไอ้มังกรยกหัวหลุน
เหล่หัวหลุน
อยู่มังกรนี่เลยหัวหลุนเลยครับ ท้องครับ ได้เดือนหน้าก็จะออกแล้วนี่ตัวนี้ นี่ประมาณเดือนหน้า ปล่อยไปเรื่อยนะครับนี่ครับว่าได้ปล่อยแม่ลูกปล่อยออกทาย ตัวนี้อยู่ประมาณ 30ไป30หรือ25ประมาณนั้น30ร่างนี้ไทยผสม ไทยกี่แกผสม
ไทยแท้ๆนี่แหละ
ไทยแท้ ลูกกำลังออกมาได้ประมาณอยู่ประมาณเกือบเดือนหนึ่ง
เดือนอะไรไม่ถึงอาทิตย์
บ่ถึงเดือนหนึ่งดอกประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์นี่แหละประมาณนั้น ต้องเกิดว่า 3 อาทิตย์ แต่ว่าแม่บ่จ่อยบ่โทรม นางนี่กินหญ้าเก่ง เป็นงัวไทย อาจจะเป็นไทยแท้ ความแข็งแรงบ่ต้องห่วง กินหญ้าเก่งนางนี่ ลูกออกมาน่ารักมากเลยครับ พี่บอก ออกเล่ เอาพ่อเล่มาผสม
ไก่เขาเด้อ ไก่เขาเด้อนั่น
แต่ก็ไก่เขายากนะลูก ตัวนี้ได้อิ่มแล้วครับ นี่ครบมาแงบแงบแงบอยู่นะ นั่นอาจจะโทรมไปนิดนึง เพราะว่าลูกใหญ่กินนมอยู่ อายุก็หลายแน่จักหน่อย พวกนี้ก็ท้องว่าง นางนั่นก็ท้องว่างอยู่สองสามโต
เอาฝากไว้ส่ำนี้แล้วเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แน่
นางงานขาวอ่อนๆ นั่น